สวัสดีเช้าวันอาทิตย์กับ Honda Odyssey คันนี้นะครับ ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรก็คือก็ขอฝากนะครับว่า การเช็คเครื่องยนต์ก็ดีหรือการเปลี่ยนหัวเทียนก็ดี ก็ขอฝากอันนี้เป็นบทเรียนเจ้าของรถนะครับ แต่เราไม่อนุญาตให้ พูดถึงอู่ ชื่ออู่อะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ นำความผิดพลาดมาเล่าสู่กันฟังเพื่อแก้ไขในอนาคตนะครับ รถยนต์คันนี้ เพิ่งทำมาไม่นานแต่หัวเทียนที่ถอดออกมานั้นเหมือนกับหัวเทียนที่ใช้มานานมาก แล้วหัวเทียนหมดอายุ เราดูจากหัวเทียนตรงนี้ เราก็รู้แล้วว่าหัวเทียน ถ้าเปลี่ยนมาใหม่ก็คงวิ่ง ให้วิ่งหมื่นกิโลก็คงไม่สึกหรอขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวเองแล้วเล่าสู่กันฟัง ว่าคันนี้ซ่อมมาแล้วเป็นอย่างไร ซ่อมเสร็จเรียบร้อยรถใช้ได้ปกติหรือเปล่า เดี๋ยวมา ฟังกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมก็ชื่อพรชัยครับมาจากกรุงเทพนะครับ ครับก็รู้จัก ทางอู่ใหญ่ยนต์ในช่อง YouTube อะครับ
อืม
ก็ อาการรถมันก็มีอาการแบบว่าวูบวาบวูบวาบสะดุดเดินเบาแล้วจะดับเวลายิ่งเปิดแอร์นี่ ติดตามแยกตามอะไรเนี่ยครับ
อืม
ห่วงว่าแบบจะดับเผลอๆบางทีเคยดับเหมือนกัน
อืม
อันตรายเหมือนกันเวลาจะออกตัว
ครับ
ครับผม
หลังจากเข้าไปซ่อมแล้วเป็นยังไงฮะ
หลังจากที่เดิมใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ ออกมาก็ยังเป็นเหมือนเดิม เขาก็แนะนำว่าต้องทิ้งรถไว้ให้อีกประมาณสักแบบอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าต้อง
อืม
อะไรนะ เขาเรียกอะไรฝาวาล์วรั่วนู่นนี่นั่นต้องเปลี่ยนฝาวาล์วหรือปาดฝาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าต้องเปิดฝาสูบว่างั้นเถอะ
ผมก็ รถก็ต้องใช้งานก็เลยไม่มีเวลา
ครับ
แล้วพอดีมีโอกาสวิ่งมางานฝั่งนี้ ผมเลยแวะมาสาขาระยองครับ
เออ ครับ
นะฮะ
ก็จริงๆรถยนต์คันนี้วาล์วไม่ได้รั่วเพียงแต่วาล์วยันนะครับ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเช็ควาล์วมาแล้วแต่วาล์วมันยันหมดทุกตัวมันก็ไม่ใช่
ครับ
แล้วหัวเทียนให้ถอดออกมาก็ หัวเทียนมันเก่ามากง่าย
นี่หัวเทียนบิน เปลี่ยนไปเมื่อเดือนสิบสอง
ๆอืม
ปีหกสามที่ผ่านมา
ก็
หัวเทียน
อืม
นี่ที่ผมทำชุดใหญ่มาเปลี่ยน
หมดไปเท่าไหร่รวมๆแล้ว
รวมๆแล้วชุดนี้ หมื่นสามเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็
อืม
อีกพันสองห้าสิบตก หมื่นประมาณหมื่นห้าครับ
หมื่นประมาณหมื่นห้า แต่อาการวิ่งก็ไม่หาย
ไม่หายครับ
ก็เลยวิ่งมา
ไฟโชว์ด้วยบางจังหวะ
และ ความคาดหวังกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มาวันนี้รถเราใช้ได้ปกติ
ก็ขอให้มันไม่วูบวาบวูบวาบก็โอเคครับแล้วก็กำลังเร่งดีขึ้นอยู่แล้ว ถ้า
ครับ
มาถึงอาจารย์แล้ว
อื ก็ทดสอบด้วยตัวเอง นะไม่หายไม่หายเรา
ครับผม
ไม่ต้องจ่ายตังค์ขับรถกลับบ้านได้เลย
อ๋อครับผม
นะฮะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนอุปกรณ์หรือการบำรุงรักษาของเหลวทั้งหมด ขอให้เรียนรู้แล้วครับว่า ขั้นตอนทำไมถึงมีหลายรุ่นหลาย หลายหลายเกรดให้เลือกใช้เราใช้ให้เหมาะสม อย่าง น้ำมันเครื่องพันกว่าบาทแล้ววิ่งหมื่นห้าพันโลตัวนั้นอ่ะมันลดการสึกหรอได้ระบายความร้อนเร็วขึ้นนะครับ เราถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้งก็แพงกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเลือก ในสิ่งที่ถูกที่ควรให้ใช้ สิ่งไม่ดีก็อย่าไปแนะนำกัน
ครับ
ก็เป็นบทเรียนแต่
ครับ
ต่อไปจะดูแลให้ระยะยาวไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับผมได้ครับ
คือของไม่เสียเราจะไม่ทำให้เราทำเฉพาะของที่บกพร่องเท่านั้น
ครับผม
เช็คตามขั้นตอน
ครับ
เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับ
เพราะว่าหยาดเหงื่อแรงงานก็ขอฝากนะครับ คนกว่าจะได้เงินมาอดหลับอดนอนตากแดดตากฝนไม่รู้เขาอยู่ในหมวดไหน
อืม
แต่เราทำไปแล้วก็เสียเงินหมื่นกว่าบาทมันใช้ไม่ได้ตรงนั้นก็ ให้สงสารเขาหน่อย เขาก็ต้อง ทำงานมีเงินเดือน หลายสิ่งหลายอย่างมันจำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงออกไปขับทดสอบกันนะครับ
ได้ครับผม
แล้วเราจะบำรุงรักษาด้วยผลิตภัณฑ์ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งให้ แล้วทดสอบภาคสนามด้วยตัวเจ้าของรถเองแล้วค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวก็ติดตามครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ Honda คันนี้เนื่องจากวาล์วยันมายาวนาน ตอนนี้ก็ดีขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถ้าวาล์วไม่ห่อโอกาสหายก็สูงแต่ดูแล้วน่าจะไม่รอด คงต้องฝากไว้ให้กับอาจารย์ชรที่วัดใหญ่นะครับที่ พระสมุทรเจดีย์ไปอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ เราดูแลต่อ
ครับ
เนื่องจากว่าบ้านอยู่ใกล้ๆอาจารย์ชร หลังจาก แก้ไขเสร็จเรียบร้อยการวิ่งความเปลี่ยนแปลงเป็นไงฮะ
ก็ดีขึ้นครับเครื่องนิ่งขึ้น อาจจะมีอาการนิดหน่อยจากที่อาจารย์บอกว่ามันอาจจะเป็นที่วาล์วรั่วแล้วหรืออะไรอย่างนี้
เอาห่อครับ
แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ก็เดี๋ยวหาเวลาว่างหรือเวลาไปทำกับอาจารย์
จันชอน
อีกทีหนึ่งอาจารย์ชอนอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ ระบบพวงมาลัยเป็นไงตอนนี้
โอ้เบาขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
เติมไปตัว สารช่วย power อ่าเข้าไปค
สารเคลือบ power
รับผม
ขวดเล็กๆนั่นแหละแต่ประสิทธิภาพสูง
อ่า <laughs> ครับ
นะเราไม่ต้องไป ไม่จำเป็นต้องไปถอด rack ถอดอะไร
อืมครับ
ก็บอกว่า rack ผมมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ก็ถึงเติมให้ให้เราออกวิ่ง
อ่า ครับ
มันจะหายปกติ
ครับผม
นะครับ ก็ รถที่ใช้แก๊สนะครับผมแนะนำว่าทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล เข้าไปที่ร้านประจำให้เขาวัดแรงอัด ถ้าแรงแรงอัดหาย ก็ให้เช็ควาล์วทันที แล้วก็ใช้สารเคลือบบ่าวาล์วช่วย ตรงนั้นเราจะอยู่ได้นานนะครับ เนื่องจากรถคันนี้ถอดมายันทุกตัว ถอดยันมากๆด้วย ทีนี้วาล์วห่อไปแล้ว ถ้าถ้าถ้าวาล์วยังหนาอยู่ อาจจะหาย แต่ถ้าวาล์วบางไปแล้ว อย่างไรก็ต้องเปลี่ยน ก็ได้ฝากอาจารย์ชอนไปแล้วนะครับ
ครับผม
เอาอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้
ก็ใช้รถติดแก๊สอย่างผมก็หมั่นให้ให้ช่างเข้ามาตรวจเช็คแรงอัดหรือวาล์วแบบที่อาจารย์อาจารย์ใหญ่แนะนำนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าของผมเนี่ยปล่อยเรื้อรังมานานเป็นรู้แหละว่าเป็นอาการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสะอึก แต่ว่า
อืม
ก็ฝืนใช้ไป
หมุนใช้
จนตอนนี้มันอาการมันหนักแล้วไอสารเคลือบอะไรอาจจะแบบช่วยได้ระดับหนึ่ง
ช่วยได้ระดับหนึ่ง คือ
อ่า
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วล่ะ
อ่าแต่ดีขึ้นเยอะครับ เมื่อกี้ลองออกไป
ครับ
test ขับมาแล้ว มีแรงเหยียบและตอบสนองได้ดีขึ้น
ครับ อืม
ฮะ
ครับ
ครับผม
ก็ภาวนาขอให้หายนะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์
ครับผม
เพราะหมดไปหมื่นกว่าบาทแล้ว
<laughs>
อาการเดิมยังอยู่ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ
ครับ ครับผมดีขึ้นครับ
ก็ฝากนะครับ
เนี่ยฮะนิ่งเลย ไม่ค่อยบึบปับปึ๊บปับละสตาร์ทอยู่
บำรุงรักษารถยนต์ให้ปรึกษาผู้รู้เขาแนะนำในสิ่งดีๆให้ ถ้าทำแล้วอาการเบื้องต้นถ้าเป็นไม่มากมันต้องหายทุกคัน ยกเว้นเรื้อรังมานานปล่อยไว้นานมาก คืออาการเนี่ยคือวาล์วเป็นแผลหรือว่าวาล์วห่อไปแล้วนั้นยังไงก็ต้องเปิดฝาสูบนะลองใช้ดูสักพักดูถ้าไม่ไม่ได้จริงๆก็ต้องเปิดละ
ครับผม ครับใช่ครับ <chuckles>
อ้าว ครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คลิปหน้าเราจะไปไหนคอยติดตามนะครับ ถ้าวันนี้เคลียร์งานจบเราอาจจะเดินทางไปจังหวัดจันทบุรี เพื่อไปหาอาจารย์ปูที่อยู่ยนตกิจมาก่อน สมัยก่อนที่เล่าสู่กันฟังนั่งหัวเราะกันค่อนข้างมาก ถ้าทันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปบันทึกการพูดคุยระหว่างคนแก่คุยกัน นึกถึงความหลังสมัยที่อยู่กทมกันครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์